พี่วีเอางี้ ชาเดิมขอ15ตัว ตุยไม่จำกัด แต่ต้องชนะ
ยังมีรางวัลอีกเหรอ
เออ มี อยากได้
เฮียขอได้ป่ะนายเราขอป่าได้ป่ะเราป่าเถอะกูขอละนนท์เพื่อนรักเออกูเองอะจำกูได้ป่ะ ฮัลโหลนนท์
ว่าไงเพื่อน
กูขอป่าได้ป่ะเพื่อนกูแบบแพ้มาเยอะแล้วอะ
ก็แพ้มาเยอะเหมือนกัน
เอ้ยเป่ายิงฉุบปะล่ะเอาเปล่า ถ้ากูแพ้ กูจะให้มึงเข้าข้างหลังกูทีนึง กูขอ15 คิวแล้วกันเกมเนี้ยกูหิวตังค์เดี๋ยวกูไปแบ่งมึงดูด นี่ ปล่อยกูอย่ายุ่งกับกู
โอ้ยกำลังยิงกันติเลย
เออเกือบแล้วไอ้เหี้ยไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์อย่านนท์ ไอ้เหี้ยนนท์ แต่พี่คาใจว่ะน้องเหนียงมาเกมดิพี่หัวร้อนไอคิวเลนว่ะ3 เกมคือมันไม่มีอะไรที่เข้าใจกูเลยอะไหลเกินไหลแล้วไม่ตายด้วยนะแต่อีกแค่15 คิวผมจะเป็นสตรีมเมอร์ที่น่าสมเพชทำ15 คิวไม่ได้แล้ววะ
เอาที่พี่วีจะเล่นเลย รอบเนี้ยจะเล่นอะไรเล่นเลยเดี๋ยวหนู
เออ พี่เล่นอ้อยพี่ไม่ไหวแล้วหนูจะเล่นอะไรหนูก็เล่นเลย
โอเค พี่วีเอางี้ ชาเดิมขอ15ตัว ตุยไม่จำกัด แต่ต้องชนะ
ยังมีรางวัลอีกเหรอ
เออ มี อยากได้
ขอบคุณชินจังจอมแก่นด้วยนะครับชินจังไม่ใช่การ์ตูนด้วย2คนใจส้มน้องไบรท์20น้องกีกี้ด้วย5379ครับ เฮียขอได้ป่ะเดี๋ยวขอเขา นายเราขอป่าได้ป่ะเราป่าเถอะกูขอละนนท์เพื่อนรักเออกูเองอะจำกูได้ป่ะ นนท์เพื่อนมึงจำกูได้ไหม
ไปออฟ
กูไม่ได้เอ้ยไม่ได้ยินเสียงมึงเอ้ยกูลืมเปิดหูฮัลโหลนนท์
ไปออฟ
ว่าไงเพื่อน
กูขอป่าได้ป่ะเพื่อนกูแบบแพ้มาเยอะแล้วอะ
ก็แพ้มาเยอะเหมือนกัน
เฮ้ยเป่ายิงฉุบปะล่ะเอาเปล่า กูไม่ทำให้มึงผิดหวังจริงๆกูสัญญาถ้ากูแพ้ กูจะให้มึงเข้าข้างหลังกูทีนึงเข้าข้างหลังกูทีนึง
เข้าข้างหลังกูทีนึง
แล้วทำไมมึงไม่นอนวะตี 3แล้วเพื่อนมึงทำอะไรปั๊มแรงเหรอลูกค้าเหรอไอ้ดีลูกค้าปะเนี่ยเพื่อนเอาดีพวกปั๊มแรงชอบเล่นตูเลน
ตัวเองโหแค่มีเวลาเล่นเฉย
โหยเฮียตอแหลมึงอ่ะกูจำได้สันดานเดิมมึงไอ้นนท์เฮีย
เพื่อผิดคุณเฉยเลย
สมัยเรียนไอ้เฮียมึงยังตบกระบาลครูอยู่เลย มึงอะแม่งเจ๋งสุดในรุ่นแล้วว่าเกมเนี้ยมึงมาว่ะฮีโร่มึงแม่งชนะเยอะจัดอะเพื่อนกูขอ15
อยู่เฉยๆเลย
kill แล้วกันเกมเนี้ยกูหิวตังค์เดี๋ยวกูไปแบ่งมึงดูดโอเคปะ
เกมหน้ามีกด5แม่งมันดีมีเพื่อนเปิดไมค์
เออกด5แม่งมันดิเพื่อนเอาให้กู15 kill ก่อน โอเคปะ15 kill เดี๋ยวกูแบ่งตังค์ให้ดูดโอเคปะ
ชงให้ป่า15 คิว
เออชงให้กู15 kill เดี๋ยวกูแบ่งให้ดูด
ชงให้ได้ไหม
กูพาไปดูดถึงที่เลย
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
กูให้มึงดูดกูให้มึงดูดกูให้มึงดูดอ่ะ
ไม่คือไม่ได้เห็นแก่ตังค์เลยนะเว้ย
กูให้มึง3 ขวดเลย โอเคปะมึงจะเอาน้ำสีอะไรมึงเลือกได้เลย3 ขวด ไปเพื่อนกูขอ15 kill กัน กูว่ากูทำได้ปะมึงจะเอาน้ำอะไรเอาสีอะไรกูให้มึงเลือกเอาสีอะไร
เดี๋ยว
อะไรนะ เชี่ยเพื่อนมึงสัญญาณส้นตีนมากเลยว่ะกูต่อเน็ตให้ใหม่ปะ
เท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คน
แต่ถ้ากู15 ตัวแล้วกูมีตังค์ต่อเน็ตให้มึงใหม่เลยเพื่อน
สูบอกให้20เลยอ่ะ
เออไปสู่บอกให้20กูตั้งใจแป๊บกูลืมแป๊บกูง่วงชิบหายเลยตอนเนี้ยแต่ว่ากูแบบยังไม่แก้งานด้วยแป๊บนึงงานลูกค้าช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์วางเงินตรงนี้ก่อนจัดเลยบ้าบนอะพี่มานะใส่แม่งเลยมามันไม่เอาอ่ะมันรู้อ่ะ
กูเล่นทูเลนกูจะชงยังไงวะ
แม่งรู้อ่ะนนท์ไอ้เฮียเด็กมีนายปะนนท์เฮียบนแม่งรู้อ่ะ
ไอสัตว์กูหลุดใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
นี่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 นนท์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  ผลักมันออกมา ไอ้เฮียไอ้เกมมึงตบอะไรวะ มึงง่วงมะเนี่ยมึงง่วงไปนอนนะเกม แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเพื่อนมึงดูดจนตาเยิ้มแล้วเนี่ยมึงบอกเพื่อนมึงแค่ขี้ตา นี่กูมา
เนี่ย
มึงตบมาตบมา มึงอย่ายิงแทงดิเฮ้ย แล้วมึงจะยิงมึงทำเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เฮีย กูดูอยู่
มันขายทั่วมันขาย
มันไม่บังเลยมึงยิงไม่โดนมึงไปยิงหมึกอ่ะกูดูอยู่ไอ้เหี้ย หลอกใครหลอกดา สู้หมึกให้กูเข้ายังไงวะเพื่อน ปามันเลยเพื่อน ไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ เฮียเอ้ยมึงตอดไว้กูลงไปเฮ้ยมึงอย่าอันติเดี๋ยวมันตาย
เชี่ยไม่ตาย
เออดีแล้วนี่แหละมึงย้ายมันตายได้ไงเพราะกูมาแล้วเพื่อนว้า ไอ้เหี้ยคลิป มาแล้วกูไม่ยอมหรอกกาลี มึงถึกยังวะ เชี่ยกาลีโคตรถึกเลยว่ะกูลืมใส่รูนมาว่าเนี่ยฟาร์มมาแล้วกันเพื่อนกูว่าไม่ใช่ละ ถ้ามึงเล่นคิกซี่มึงชงกูดีกว่านี้เพื่อน
เล่นไม่เป็นนะดิ
โอ้ยเหี้ยผู้ชายก็อย่างเงี้ยนะ จัดเพื่อนล่างกูมา มาแล้วหนึ่งเพื่อนอีก19 ตัว
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
แทงเลยต้นไม้ไอเกมเข้า
ไข่ไก่เพื่อนกว่า
15เฮีย 15
เกม นี่
มาแล้ว
ปล่อยกูอย่ายุ่งกับกู
โอ้ยกำลังยิงอันติเลย
เออเกือบแล้วไอ้เหี้ยใจเย็นดิ อดแดกน้ำนะไอ้สัตว์
ตีเฮีย
มา
ตีเฮีย
โอ้ เขาแยกครับไม่เติมครับไม่ใช่คนเติมครับ
ไอ้สัตว์ก่อนละกัน
ไม่มีฟิกด้วย
เฮ้ย
เอ้
พร้อมรับเลย
ยได้สองแล้วเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยเพื่อนมึงยิงไปเลยเอาตายเลยเอาตายเลยตอนนี้ เอ้าเชี่ยกาลีเฮ้ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์อย่านนท์ ไอ้เหี้ยนนท์ กูบอกว่ากูทำได้เหี้ยมึงไม่เชื่อใจกูเลย
มันกดไปแล้วมันเอากลับคืนไม่ได้
โอ้ไอสัตว์เอ้ยมึงต่องอินเตอร์ปะเนี่ยกูบอกมึงตั้งนานนะ
ก็มันกดไปแล้วไง มันเอากลับคืนมาไม่ได้มันดึงกลับคืนไม่ได้
ฉีกให้เป็นชิ้น
เนี่ยตัวนี้ตายเชื่อดิ
ตายตัวเนี้ยอย่าอันตินะเว้ยเพื่อนสวยโคตรเป็นงานไอ้นนท์ มึงของจริงว่ะถ้ามึงอันตินี่มึงโง่เลยนะเมื่อกี้ถามจริง
เฮ้ยโดนด่าดิ
ยอด เพื่อนสวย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 เพื่อน สองมาเว้ยสองคนเว้ย
อีกกี่คิววะเพื่อน
โอ้โหอีก9 คิวเพื่อนไม่น่าไกลเกินใจนะแต่ถ้าเมกาคิวได้ก็ดีอ่ะใจกูอยากไปเมกาแล้วไปเมกาบางนามาเยอะแล้ววันนี้
เกินไป
อ้าวสวย
เอาเลยเพื่อนนั่น ตายเนี่ยกะลี
เอ้ย สวย ไอ้เว้ยอีก7 คิวไว้เพื่อนกูยังไม่ตายเลย เหมือนเด็กกระโปงเลยแม่งคนอื่นต้องชงไอ้เหี้ย
โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย
เหี้ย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  เย้ ไม่ถึงขายาได้ไงวะ
แล้วเพื่อนกูตาย
กูตายว่ะเพื่อน ฝากด้วยหมึกมันทำกู ฝากล้วงหมึกให้กูที เฮียมึงแม่งไม่ธรรมดาว่ะกูว่ามึงแม่งเสมอแรงแล้วเพื่อน กูว่ามึงปั๊มไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วตีพวกมึงอ่ะไม่ใช่แล้ว ไอ้เฮียกูดูออกนะเว้ย ไอ้สัตว์
โอ้อดีตเม็ดก็ให้เล่นหน่อย
กูแจ้งแบนแน่เฮีย
เดี๋ยวยังสมัครคีกันอยู่ไม่ใช่เหรอใจเย็นลูกพี่
วิสาดเกมมิ่งช็อปเติมเร็วตอบไวให้บริการ 24 ชั่วโมง add ไลน์ ID นะครับแอดวิสาต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม นอกจากเติมเกม RoV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบส่วนผู้ชมสาย PC หรือคอนโซลก็มีบัตรเติมเงินขายที่เว็บสามารถเอาไปซื้อหรือเติมเงินเกมอื่นๆได้ทุกเกม แอบหาจนเจอไอ้สัตว์
แล้ว
หาตัวเว้ย
ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องตามหา
อะไร อีกสี่ตัวมึงออกมาทำไม เหี้ยแม่งชนะอย่างงี้แม่งก็มันหน่อยไอ้สัตว์ค่อยนั่งเล่นเกมหน่อย
เดี๋ยวยิงอันติชงให้รอค่าอย่างเดียวพอ
มันมีไฮยาเกิด
สวยสวยสวยกาลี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 
มันมีไฮยาเกิด
โอ้
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป ปล่อยมันกันบ้านไปให้มันมีเหลือป้อมเหอะเดี๋ยวเกมมันนำเกิน
เนี่ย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 
เอ้ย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 อย่ายุ่งกับกูเอ้
นี่นี่นี่เอาอีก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 
ยตัวเดียวเอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบ
อะไรวะ
ตัวเดียวขอตัวเดียวขอตัวเดียวขอตัวเดียว
ถอยถอยถอยให้มันเคลียร์ก่อนที่โหเราเกิดตีป้อมตาย
ถอยเพื่อนเคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเพื่อนเคลียร์ขวาเพื่อนมึงจะได้ออกทีวีแล้วเร็ว
แล้วมันเราแล้วเฮียมันเราแล้วเฮีย
เร็ว
นี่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 
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่เดี๋ยวกูไปฆ่าเองตัวเดียวเองพวกมึงออกมาออกมาเดี๋ยวได้ออกทีวีกันเร็วไอ้ต้นไม้เกมพอก่อนเกม เกม ไอ้เหี้ยเกม ปล่อยมันปล่อยมันให้มันออกมากูจะเอา20 คิวกูไม่เอา15รอมา
เฮ้ย
เฮ้ยออกมาเพื่อนให้มันกันบ้าน วันนี้กูเสียศักดิ์ศรีไปเยอะแล้ว เอ้ยแม่ง
เฮ้ยปล่อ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 ยหมึกเนี่ย15 คิวที่15เนี่ยเพื่อน
ปล่อยกูปล่อยกูกดกูนี้กูเอา20ไปไหนอะหมึกอร่อยนะ20ไปเพื่อน20มึงทำ 30ให้กูให้10ขวดเลยวะ
จะมีใครทำ
กูอยากได้30แล้ววะอย่าให้มันตายหมดนะเว้ย อย่าให้มันตายหมดอย่าให้มันตายหมดอย่าให้มันตายหมด
เอาดิเพื่อน
อย่าให้มันตายหมด เฮียถึกจังวะ
เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยกูซื้อตายเกิดไม่ทันเฮ้ยมันเดี๋ยวมันกันบ้านไม่ได้เพื่อนออกมาก่อนกูขอนิดขอนิด
ถอยก็ถอยก็ถอยก็
ขอสี่ตัวขอสี่ตัวให้มันกันบ้านกันเพื่อนเอ้ยดีเบลคองกันดีกว่าเพื่อนไป
ต้นไม้อย่าตายนะต้นไม้ต้นไม้อย่าตายนะรัก 15นะเดี๋ยวเราเสียรัก
ไม่มีอะไรทำไหมให้มันเอาปะ
ฮะ ให้มันเอาก็เพิ่มความมันอยู่นะเอาจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าต้องชนะนี่หว่า
นะพี่วี
เอาชนะเหรอโอเค
เน้นคิวไง
ใช่ชนะ
อ๋อโอเคตายไปแล้วหนึ่ง
ออกชนะไม่ได้
ไอ้เฮียเกมไอ้สัตว์ เฮ้ยข้างบนมันเล่นได้เอ้ยเอมิลี่โคตรน่าเล่น
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คน
มึงระวังนะเอลขวามีเอมิลี่นะเพื่อน
กาลีมเป็นที่อะไรกูเป็นที่อะไรกูนักหนา
สุดยอดเพื่อน
เอ้าแล้วกูทำไงต่อเนี้ย
นั่นแหละมารับแล้ว
ไปหลังกำลังไปกำลังไป
เจอมูลาดอยู่นี่
มีเกิดมีเกิด
มันเกิดได้เพื่อน
พี่ลูกพี่
โอเค
สบายเพื่อนคิวเลยเนี่ยรวยโอ้โห20,000 คิวได้เลยเนี่ย
ยับไปซะ
ไอ้เหี้ย เส้น มึงหลบแหลงหนาววะ ดีเกมดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวเกมกูอยากครับ20 คิวอะ แค่แม่งคุยกับคลิปนี่ก็
20 คิวหมดเวทมา
คุยกับคลิปนี่ก็ลำบากแล้ว
โตแน่เลยอ่ะ ตาโตแน่เลย เนี่ย
ขอฟ้ามันนึงแล้วเดี๋ยวเอา dark ไป
มีกรีด
ไป เฮ้ยมันมา
คือเพื่อน16 คิวเพื่อนจะเท่เกินไปแล้วนะเนี่ย
โอ้ยไม่เคยทำได้ในชีวิตมาก่อนเลยสัส มึงตึงเกินอ่ะ เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโป ไอ้เหี้ยนี่ใช้โปเพื่อนมึงอ่ะ กูสังเกตมานานแล้ว
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของเจ้า
แม่งเดินไม่แหลมเลย
แค่ไหน
ไม่มีฮาคิ แล้วมึงฟิกหาพ่อมึงเลยสัตว์
เรียบร้อย17 คิว ค่าน้ำลอยมาเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพร้อมเปล่า
นี่เอ้ยให้มันกันบ้านก่อนเชื่อกูอีกสองตัวไปเอา
เฮ้ยแต่มันจะไม่มีตัวกันบ้าน
dark ไปเอา dark กันสนุกสนานเฮฮาเพื่อน <laughs> ไปเอา dark กัน เดี๋ยวกูไปเพื่อนไปตีรอเลยไปตีรอเลย
เพื่อนบอกเกมกลับบ้านหน่อยดิ
เกมกลับบ้านเกมไอ้เหี้ยเกมไอ้เกมมันยื้อไว้ไง ไอ้เกมสร้างความตื่นเต้นว่ะเพื่อน
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
เหี้ยเกม
ไหนใครอยากลองบ้าง
สุดยอดเลยเพื่อน กูว่าจบเกมนี้มึงนอนดีกว่า เอาไปแดกครับผม
มังกรฟาดฟัน
มึงดูของกูดิเพื่อนแม่งสุดจัดบ้า
เพื่อนแบบว่าเพื่อนมีแบบคอมเมนต์เกี่ยวกับแมนยูว่าเพื่อนช่วงเนี้ย
โอ้ยแมนยูเราก็ต้องแบบ รอเทนฮากโดนปลดอะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเท่เกินไปแล้วนะ
ก็ธรรมดาเพื่อนแต่ตอนเนี้ยกูซื้อเคี้ยว โอ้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 ยเหี้ยกูตายเพื่อนจะตาย ไอเอลซูมึงห้ามตายเอ้ยไอเหนียงน้องเหนียงมันเอาอยู่เอลซูมึงซูมเลยมึงใช้โปรเลยกูไม่ว่ากูจะมาแกล้งไม่รู้ไม่เห็น ซูมเปิดโปร เปิดโปรซูมอีกโชว์โปรเลย กูรู้มึงโปรกูดูออกเร็ว ยิงป้อมเพื่อนยิงป้อม
มันก็ครบ20 คิวเลย คิว6คิวเลยวะ
เฮ้ยเอ้ยแม่งเอ้ย ขอบคุณครับ8 คิว <laughs> เมกามันเป็นไปไม่ได้เลยวะทำไมช่วงนี้ไม่เมกาเลย มีเกมไหมครับ ผมได้เรื่อยนะถ้าได้ตังค์กูนั่งเล่นได้ยัน6 โมงเช้า น้องแพรวขอบคุณครับไอดีนี้18 ดาวครับ เดี๋ยวสู่มันโปรครับเรากดรายงานมันก่อนนะ เพื่อนชงแล้วชงอีกอะ
พี่วีไปนั่งรอหน้าจอเร็ว เร็วๆเลย
จริงเหรอ วิตื่นเต้นจัง อย่าบอกนะ ว่าจะได้ปลาวาฬอีกตัวน่ะ นี่ผมจะทำตัวผมใหญ่ ผมทำได้แล้วครับคุณไนท์ ผมทำได้กับน้องเหนียงแล้ว ผมทำได้18 คิวในแรงผ่อนต้น ผมเก่งไหมครับ เฮียควรสมเพชตัวเองเลย กูทำ18 คิวในแรง18 ดาวเฮีย มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมตอนนี้มากเลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณไนท์สำหรับสิงโตตัวแรกของเพจเราในTikTok ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวอ่านไว้ดูขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณครับวันนี้เป็นรอยยิ้มเดียวของผมจริงๆ นะแล้วคุณก็ทำให้ ความ หน้าเงินของกูชนะความนอยในทุกสิ่งเฮ้ยวันนี้ผมนอยจริงครับแต่วันนี้ผมได้สิงโตผมก็โคตรโอเคแล้วขอบคุณมากๆครับ
みなぎたもう迷わない。誰も傷つけない理想の世界へ。バカにされたって進むだけさ。守り。